พี่น้องชาวบุรีรัมย์และพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกคนครับ ปี 2021 ที่ผ่านมา เป็นปีแห่งความทุกข์ เป็นปีแห่งความลำบากของพี่น้องประชาชนชาวไทยและพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกคน สิ่งที่เราเคยมี สิ่งที่เราเคยทำ สิ่งที่เราเคยเป็น ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมในปี 2021 ที่ผ่านมา เราเคยไปมาหาสู่พบปะญาติพี่น้องเยี่ยมเยียนมิตรสหาย เราเคยมาเชียร์ฟุตบอลด้วยกัน เราเคยทำมาค้าขาย เราเคยใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีมาโดยตลอด ปี 2021 ที่ผ่านมาเป็นปีที่พวกเราทุกคนต้องอยู่ด้วยความระมัดระวัง บางวันบางครั้ง อยากใกล้คนที่เรารัก อยากกอดคนที่เรารู้จัก ก็ทำไม่ได้ ภายใต้สถานการณ์ของโควิด -19 ได้ทำให้วิถีชีวิตของพวกเราทุกคนเปลี่ยนแปลงไปมากมายมหาศาล ลูกหลานเคยไปทำงานอยู่กรุงเทพ อยู่ในเมืองที่เจริญแล้ว มีรายได้ส่งกลับมาจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัว ก็ทำไม่ได้ไม่เหมือนเดิม โรงงานปิด กิจการต่างๆปิด พวกเราอยู่ด้วยความทุกข์ลำบากมาโดยตลอด เมืองบุรีรัมย์ของเราเป็นเมืองแรกๆที่ปิดเมืองก่อนคนอื่นเขา แล้วก็ผมต้องขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนที่เรามีวินัย เราสามัคคีกัน เราร่วมมือกัน เราให้ความร่วมมือในการทำตามมาตรการสาธารณสุขทุกอย่าง เมื่อไรที่มีคำประกาศร้องขอให้คนบุรีรัมย์ทำอะไร Social Distancing หรือการฉีดวัคซีน พวกเราก็เป็นเมืองที่คนทั้งเมืองให้ความรักและความสามัคคีกัน เรามาถึงวันนี้ได้ เราได้มาจัดงานฉลองปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าที่แสนทุกข์ เพื่อเดินไปสู่ปีใหม่ที่แสนสุขของเรา เมืองอื่นทำไม่ได้ แต่เมืองเราทำได้ เพราะพวกเรา มีวินัยพอมีความสามัคคีพอ แล้วมีกฎกติกาพอที่จะทำตาม มาตรการที่จะนำไปสู่ความปลอดภัยของคนที่เรารัก นำไปสู่เมืองที่เรารัก และในที่สุด ทุกอย่างมันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิม ทำให้พวกเรามีความสุขเหมือนเดิม ทำมาหากินได้เหมือนเดิม สำหรับผม ก็คิดกันมาตลอดว่าทำอย่างไรที่จะทำให้พี่น้อง อยู่ดีมีสุข มีความสุขได้ทำมาหากิน โชว์สุดท้ายที่ ลูกๆหลานๆชาวบุรีรัมย์ได้ขึ้นมาแสดงให้พวกเราเห็น เป็นความตั้งใจของผมเลยที่ผมอยากจะให้โชว์นี้เนี่ย เป็นโชว์ที่ให้พวกเราที่มาร่วมเขาดาวณที่แห่งนี้ของเมืองบุรีรัมย์เนี่ย ได้เห็นว่า เมืองของเรา ลูกหลานของเรา คนของเรา มีความพร้อม มีศักยภาพ การแสดงของลูกหลานเมื่อสักครู่นี้บอกหมดเลยว่าเรามีทั้งวัฒนธรรมเรามีทั้งกีฬาเรามีทั้งความเจริญเรามีทั้งธรรมชาติเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีกว่าเมืองอื่นๆในประเทศไทย และเราจะเปลี่ยนบุรีรัมย์ของเรา ในปี 2022 ให้เป็นเมืองที่ มีความสุข ทำให้คนมีงานทำมีรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ด้วยสิ่งที่เรามีในบุรีรัมย์ของเรา ผมตั้งใจที่จะให้เด็กเหล่านี้เนี่ย ได้มาแสดงบนเวทีนี้ มากกว่าการที่เราจะไปหาคอนเสิร์ต จากศิลปินดังๆซึ่ง ก็ไม่รู้ลูกหลานใครอยู่ที่ไหน เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเราเอาค่าจ้างจาก เมืองเราไป ในขณะที่คนในบ้านเมืองเรา ยังลำบากอยู่ยังกระเสือกกระสนยังต้องดิ้นรนทำมาหากินอยู่ ผมพยายามคิดจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนเมืองนี้ มีรายได้แล้วรีบกลับมาชีวิตให้ดีเหมือนเดิม ปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะสามัคคีกันแล้วเดินไปด้วยกัน เพื่อ ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าปี 2021 นี่คือความตั้งใจของผม แล้วผมเชื่อว่า เมืองบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์จะเดินไปด้วยกัน เราจะทำทุกอย่างไปเพื่อให้ชีวิตของคนบุรีรัมย์ดีขึ้นกว่าเดิม นั่นคือความตั้งใจและความมุ่งหมายของผม วันนี้จะเห็นว่าผมเอาทุกอย่าง ที่เป็นสิ่งที่เคยมีในอดีตของบุรีรัมย์ประเพณีงานว่าว นะครับการแสดงเด็กนะครับวัฒนธรรมต่างๆผมคิดว่าปี 2022 จะเป็นปีที่เราได้ขายวัฒนธรรมขายความเป็นบุรีรัมย์ ให้กับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยและทั่วโลกมาเที่ยวบุรีรัมย์เพื่อมาใช้จ่าย มาสร้างรายได้และเศรษฐกิจให้ลูกหลานคนบุรีรัมย์มีรายได้มีอาชีพและมีงานทำต่อไปนั่นคือความตั้งใจของผม ส่วนเรื่องของกีฬาแน่นอนครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือความภาคภูมิใจของ คนบุรีรัมย์ ผมผิดพลาดบกพร่อง ที่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้เป็นแชมป์มา2 ปี ปีนี้เป็นปีที่ยอมไม่ได้ จะทำอย่างไรก็ตามบุรีรัมย์ต้องเป็นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้ครับผมสัญญาครับ แน่นอนที่ผ่านมา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต พวกเราก็ได้เห็นแล้วว่าเราใช้เวลา3 ปี วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตสามารถเป็นแชมป์โลกเอาบุรีรัมย์ไปเป็นแชมป์โลกได้แล้วนั่นคือความยิ่งใหญ่ของคนบุรีรัมย์ครับ เราจะเติบโตไปด้วยกัน เราจะทำให้เมืองของเราเจริญรุ่งเรือง เราจะทำให้ลูกหลานของคนบุรีรัมย์มีงานทำและเราจะทำให้คนทุกคนมีความสุขให้ได้ ในฐานะที่เราเป็นคนบุรีรัมย์ เวลานี้ก็จะเข้ามาสู่ช่วงเวลาของ การส่งท้ายปีเก่า ที่เป็นความทุกข์ความไม่ดี ก็ขอให้ผ่านพ้นไป ภายในค่ำคืนนี้ แล้วก็ หลังจากผ่านปีเก่าไปแล้วเข้าสู่ปีใหม่ ขอให้พวกเราไม่เจ็บ ไม่จน มีงานทำร่ำรวยมีความสุขมีความรักมีความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนบุรีรัมย์ทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงดังๆกับลุงเนวิน